ยังเดี๋ยวต้องถอด
ในระหว่างนี้เพื่อนตกปลา
กลุ่มเนี้ยมันคือกลุ่มแห่งความไม่บูลลี่นะคะ
อะไรกันครับเนี่ย
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันแล้วนะ เราไปดูกันดีกว่าว่า การขึ้นเรือ yacht ของเราในวันนี้จะเป็นกันอย่างไร จะวุ่นวายกันขนาดไหน เพราะว่าเป็น ในรอบปีที่ว่าเพื่อนทุกคนมารวมตัวกันครบ 15 คน
My desire keeps growing up and it's getting up.
ตัดสินใจถูกแล้วที่มาตอนเช้า
ทำไมครับ
เพราะว่าน้ำจะนิ่งค่ะ ถ้าเป็นตกบ่ายหลังจากบ่าย 2เป็นต้นไปเนี่ยคลื่นจะ2 เมตร เมื่อวานก็ไป2 เมตรกันมา
ก็คือคลืน
คือแบบยืนกันเฉยๆไม่ได้เลยลูกค้าเต้นตลอดเวลาเลยอะโยกซ้ายโยกขวากันตลอดเวลาทั้งทริปเลยอะ
ที่เต้นนี่คืออ๋อที่เต้นนี่คือไม่ใช่ว่าเต้นเอง ขนาดแค่เดินลง เรือก็รู้สึกคลืนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรือที่เราจะขึ้นกันวันนี้ จะมีลักษณะอย่างไรแล้วก็จะปังขนาดไหน ไปจ้า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ส่วนมากจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ
เป็นคนไทย
คนไทยซะส่วนใหญ่เพราะว่า
เยอะครับ 99% ละ
ก็
1% จะมีหลงจีนมั่ง
อ๋อ
ที่ว่าตกค้างอยู่
ครับผมที่ว่ากลับประเทศไม่ได้
ใช่ครับ
โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้น ก็ตอนนี้เราก็ต้องถอดรองเท้า ใส่เข้าในตะกร้าทุกคนเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจ้าหน้าที่เขาจะดูแลให้เรา ขึ้นได้เลยไหมขึ้นได้เลย นี่ก็จะเป็นเรือของเราจ้า นี่ น้ำลึก ใช่ พอขึ้นเรือก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ฉีดแอลกอฮอล์ให้จ้า ขึ้นได้เลยวู้อ๋อเป็น MC ให้เราหน่อยสิ
ได้เลย
เป็น welcome drink ซึ่ง
ชิมกันเลยไหมคะ
ชิมกันเลย ดูซิว่าเขาใส่ยาพิษให้เราหรือเปล่า
ถ้ากูตายกูตายก่อนเลย
ตายก่อนจะได้เพื่อนคนอื่นจะได้รู้ ยังไง
ก็คือน้ำ
ก็คือน้ำ
ผลไม้
น้ำผลไม้เป็นแอปเปิลเป็นแอปเปิล
แล้วก็ทิชชู่อะไรพวกนี้ค่ะ ห้ามใส่ลงไปในโถนะคะ ให้ใส่ลงในถังขยะข้างๆ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปตันก็ลูกค้าจะโดนค่าปรับนะคะ
ครับ
ตาข่ายด้านหน้านั่งได้ 5 ท่านถึง 8 ท่าน ฝั่งละนะ
ฝั่งละ
มันมีสองฝั่ง
โอเค
ข้างบนนั่งได้นะคะ ขึ้นบันไดทางข้างหน้า บันไดข้างหน้าขึ้นได้เลย เวลาลงตะข่ายลูกค้าอย่าเหยียบขอบนะคะ คือเหมือนให้ลงตัวตะข่ายไปเลย อย่าไปเหยียบขอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดนะคะ
โอเค
แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สูบบุหรี่ให้สูบทางด้านหลังเรือนะคะ อย่าไปสูบหัวเรือนะ เราไม่อยากปึ้มด้วยกันเนาะ เพราะว่าถังน้ำมันมันอยู่ข้างหน้าไง
เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวเรือกันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราได้ เล่นบ้าง นี่คือเป็นทางที่เราเดินออกมาข้างนอกแล้วนะ นี่จ้า ก็จะเป็น ตะข่าย อันนี้คือเรือกำลังที่จะออก เฮ้ย มาทำไม สำรวจเฮ้ยแต่เมื่อกี้สวยเจเจ เพื่อนๆก็เริ่มทยอยออกมาถ่ายรูปกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปดีกว่าว่า จะเป็นยังไง นี่คือโซนข้างหน้าเรือ แล้วพี่เจ้าหน้าที่เขาว่า ตรงนี้ก็สามารถที่จะขึ้นไปได้เหมือนกัน นี่จ้ะ ไปดูโซนต่อไปเลยจ้ะว่ามีอะไรให้เราได้ดูบ้างสวัสดีจ้ะเพื่อนตุ่ม อย่าชวนกูแรง อันนี้ก็จะเป็นพี่กัปตันของเรานั่นเอง นี่จ้ะ แล้วก็ข้างล่าง ก็คือจะมีห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวขอเตรียมตัวเพื่อที่จะออกแดดกันก่อน ก็เดี๋ยวกิจกรรมเราก็คือจะไปตกปลาแล้วก็จะไปเล่นน้ำ
แล้วก็แวะเข้าไปเล่นน้ำค่ะ
แล้วได้จริงปะป่า
ได้จริง
ได้จริงโอ้แล้ว
อุ้ยเหรอ
ได้จริง
ปลาได้ทำอะไรคือเกี่ยวให้พวกพี่ขายต่อ
เอามาแล่ให้ทานค่ะทานเป็นซาซิมิอะไรอย่างเงี้ยทานสด
อ๋อซาชิม
แล้วถ้าได้ปลาปักเป้าก็ต้องบังคับทาน
ิ
<laughs> ปักเป้าเราปล่อยดีกว่า เราปล่อยดี
อ๋อ
อ๋อ
กว่าใช่
กลัวมาก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เจเจฮะ
สวัสดีจ้าใครจ้า
มีจ้า
หมีจ้า
ใช่ค่ะ
วันนี้แพ้แต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ยังอย่าต้องถอด
อ้าวขอดู
เจ๊ขาว
เฮ้ย แม่จะหมุนแล้วแม่ตกไม่ได้นะ สวัสดีจ้าใครจ้า
มินจ้า ค่ะ ชื่อแจงค่ะ
แจงค่ะคนนี้ก็จะเห็นอยู่หลาย ๆ คลิป
ดีค่ะ
ใครคะเนี่ย
มินค่ะ
เมนค่ะ
เจมิน
ยินจ้า
จ้า
ชื่อแมน
แม่กลุ่มนู้นหญิงล้วนเราสัมภาษณ์สาวๆกันดีกว่า
ฝั่งนี้คอนแวน
หน้า convert มากอีสัตว์ สีผิว contrast กับหน้ากับตัว
สวัสดีค่ะ
กุสุมาค่ะ
กุสุมาค่ะ
จริงๆ คนนี้คือเพื่อนเหมือนบล็อกเกอร์ชื่ออะไรนะบลักซี่เคดอะที่แม่มดกับพี่นีน
อ่านย้อง
อันยองเนาะ สวัสดีจ้า
สีน้ำตาลไง คนที่โดนเทเครื่องบินอ่ะ
จากบล็อกแม่แตงและแม่กำปอง
แม่กำปองอ่ะ ชื่อควีนใส่ใส่
แม็กจ้า
แม็กซ์มิดาก็ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็ กำลังเก็บภาพในการขึ้นเรือ มึงมันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่
มันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหม ก็มาอยู่กันที่กลางทะเลแล้ว เด้ออ่ะตอนนี้เราก็จะมาตกปลากันใช่ไหมพี่
ใช่
ปลาเหรอ
ปลาปลาลอลิงปลาลอลิง
ใช่ เวลาลูกค้าตกนะคะ ลูกค้าปล่อยสายตรงๆแบบนี้นะ
อ๋อ
ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าสายจะถึงพื้นนะคะ เพราะว่าปลามันอยู่หน้าดิน พอตกอย่างนี้ลูกค้าจับแบบนี้ พอมันจะแบบตึกตึกให้เราพอรู้สึกได้เราก็กระชากแรงๆหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ค่อยม้วนเก็บ โอเค รบกวนให้ลูกค้าไปหมุนนะ อย่าสาวขึ้นมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพันแล้วมันจะอันตรายต่อลูกค้าเอง ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเหยื่อหมดอะไรหมด บอกพนักงานพนักงานใส่ให้
อ่ะขอทวนจากพี่เขามาเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
ลืมหมดแล้ว
อ่ะตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ในการตกปลามาเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนเง็กในการสาธิตในการตกปลา โห
ขออีกเรื่องนึงนะคะ
ขออีกเรื่องหนึ่ง
ลูกค้าอย่าโยนนะ
โอเค
โยนแล้วมันสปริงกลับหาตัวอันตรายต่อลูกค้านะ
โอเค คือตอนนี้เราก็รอปลามันกินเบ็ดอยู่นะ มาดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ปลาคนแรก นี้ยังไม่ได้ปลาเลยสักตัว ปลาหลับ ในระหว่างที่เพื่อนตกปลา ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายรูปรวมกันจ้า
ขอบคุณค่ะ
ได้ปลาแล้วจ้า มึงดูน้อง ก็คือพี่เขาตกได้แต่ทุกคนคือเคลมหมดว่าตัวเองตกได้ตอนนี้คือได้แล้วตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังตกไปเรื่อยๆอยู่ นะ ละจ้านะตอนนี้เราก็เข้ามาในโถงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมจับของขวัญกันนั่นเองจ้า ดีใจเป็นฟองมาก ดีใจเป็นหน้าเจเจเลยอ่ะ เฮ้ย
หน้าแม็กคือเปล่าหน้าแม็กป่ะ จมูกใหม่ แต่ว่ามี อันนี้ปลอมรุ่นน้อง อันนี้ปลอมรุ่นน้อง อันนี้ปลอมรุ่นพี่
ต่อไปก็คือจะเป็นการจับฉลากของขวัญกันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า แต่ละคนจะจับได้ของใครบ้าง ของแต่ละคนที่ซื้อมานั้น จะมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเลยจ้า
แทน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 
กูได้ของอีหนุ่นอีกกูเชื่อ
แล้วคือประมาณบอกกูว่าอีจุ้ยกูลืมซื้อของขวัญมาครับกูไปซื้อหน่อย
ปีที่แล้วก็ได้ของมึง
อีแจงไม่ห่ออีแจง
อ๋อมึงได้เจลหล่อลื่นนี่ว่ะ
ดูไปเรียบร้อยแล้วว่าใครได้ของรางวัลอะไรบ้างมาที่จุ้ยคนแรกเลย จุ้ยได้ จุ้ยได้นี่จ้ะจุ้ยได้ของเจเจ
ที่อะไรวะที่แขวนคีย์การ์ดเอ้ยที่แขวนนามบัตรที่แขวนบัตร ได้ power bank แล้วก็สายชาร์จที่เป็นแบบ multiple tasking มาก
ได้ของจุ้ยค่ะ
น่ารักมาก
เราได้กล่องค่ามิกกี้เมาส์
ใครแรกจะเซเว่นมา
โอ้อีกงี้ได้จากเซเว่นปะ เราจะมีช้อนเป็นของตัวเองแล้ว
ได้น้ำหอมค่ะ
ไม่ได้เปิดที
มีน้ำหอมกินอะไรของ
2 วันก่อน
จะ
ได้กระจกแต่งหน้าวีหลายสีด้วย
น้ำหอมกินได้หน้าคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสอ๋อ
ก็มีไฟ
เป็นครับ
อันนี้ค่ะ
ไม่ได้ยิน
มีแว่นด้วย มีแว่นด้วย ได้โคมไฟค่ะ ได้นี่จ้ากระเป๋าตังค์จ้ากระเป๋าอะไรอ่ะ ใส่ดินสอ
ข้าวห่อผ้าคู่กับคนสวย
ดูที่สีดูที่สีดูที่สี นี่มันเข้มขึ้น มันเข้มขึ้น
โอเค ต่อไปเราก็ได้ไปเปลี่ยนชุดกันเพื่อเป็นชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ อ่ะคนนี้เปลี่ยนแล้วแต่ให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนก่อน โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า ชุดว่ายน้ำของแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไง จะแซ่บขนาดไหนแซ่บเท่าเพื่อนแพ้หรือเปล่า ไม่รู้
ฟาดฟาดแม่
ใช่อย่าลืม inner แบบ
กองเชียร์ กองเชียร์
ช้าช้าเร็วเร็วผสมผสม
อ่ะจิกกล้องจิกกล้อง
หัวเราะบนเซ็กซี่
มึงเปลี่ยน pose บ้าง เบื่อแล้ว
ขอจิกขอจิกแบบไม่ยิ้มอ่ะ ขอ fierce fierce
ขอ fierce fierce กี
เอาอีก
ให้รู้สึกว่าหน้าโดนแดดอ่ะ
แพ้นะโดนแดด
หนึ่งสอง
เจ็ดทั้งเรือมีแดงคนเดียว
เชิญหน้าเชิญหน้า
คือเป็นอุปสรรค
คือต้องถ่ายกล้องอย่างนี้ใช่ปะ
เออ ใช่
เป็นภาษาอะไรนับหนึ่ง แพ้ถ่ายพวกกูแมนก่อนเปล่าแมนก่อนเปล่า มึงจะพักคุมกูชะนีมากเลยนะพระพันปีเวอร์ มึงอย่าเพิ่งหนึ่งดิกูยังไม่ได้ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
หนึ่ง มืดหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองอีตุ้ยจับเชือกเหมือนเมื่อกี้ หนึ่งสอง
มึงเล่นกับเพื่อนหน่อย
ดูนะคะ
ในส่วนหนึ่งของภาพได้ปะ
CHUIMASHARE กำลัง test งานกลุ่มเนี้ยมันคือกลุ่มแห่งความไม่บูลลี่นะคะ ตอนเนี้ยตั้งเงเป็นพิธีกรชั่วคราวนะคะ ตั้งเงเรียกสั้นๆว่าเชอริน
อีเอโม
ฝันร้ายนะคะ เราจะฝันร้ายกันหรือเปล่าเรามาดูกันนะคะ
ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้ว แต่บอกว่าเหนื่อยมาก มีคนเมาเหรอ
เก่งแค่ไหนตอนนี้เบอร์ด็อกก็
เป็นอะไร ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นอะไรคะ
ต้องยอม
สามสอง
สามป๋อง
ไปแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเนาะ
ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Babe, tonight my heart is on fire.
ตอนนี้เราก็อยู่กันในน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่มีใครว่ากับต้าเลยอ่ะ
นี่ไงเรามาว่ากันสองคนนี่ไง นี่ไง มีคนอยู่ตรงนู้น ก็คือจะบอกว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ในเรือที่ให้เราทำกิจกรรมกัน ก็คือเราจะเห็นว่าตั้งแต่ขึ้นเรือมาก็มีตกปลา แล้วก็ให้ไปถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ว่า น้ำเค็มมาก มันเป็นช่วงที่ว่าเขาก็มีไอ้พวกเขาเรียกอะไรห่วงยางเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็คือเขาก็ อีสัน ก็คือน้องจากที่ห่วงยางให้เล่นแล้วเห็นไหมนี่
มึง อยากได้ airtime
น้อย CHUIMASHARE ได้ฟรีกับตั้งเองแล้วนะ
เออ
แล้วก็มากับแพรรี่ด้วยนะคะ
มึงอะไรก็ได้อย่าให้หัวกูเปียกเลยมึงเดี๋ยวหัวแป้ ไอ้เหี้ย
เอานั้นไปท้องนู่นแล้ว
มึงเข้าไปท้องเรือแล้ว
จับมือกันเป็นวงกลม นี่มันแคมเปญอะไรกันเนี่ย
เขาเป็นอะไรก่อน
อะไรกันครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเล่นน้ำนะตรงนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อือหือ
เพราะว่าเราใช้เวลาในการถ่ายรูปไปแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมง <laughs> คือนานมาก
ไม่มีเวลาเล่นน้ำแล้ว
เพราะว่าเราสองมาสองชุดเนี้ยก็คือเป็นชุดขึ้นเรือกับชุดเล่นน้ำมันก็เลยใช้เวลานิดนึง
อ๋อใช่ใช่
จริงแล้วมันไม่ได้มีแค่ตัวห่วงยางจริงๆมันจะมีพวกบริการของ banana boat โดนัทแล้วก็ขี่เจ็ตสกีเห็นไหมนะตรงนู้น ก็คือถ้าใครสนใจเงี้ยคือทางพี่ๆบนเรืออย่างเงี้ยเขาก็จะมีบริการราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นนะ สุดพิเศษไปอีก ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะบอกค่าใช้จ่ายท้ายคลิปละกันว่าเราเสียค่าใช้จ่ายอะไรไปกันละเท่าไหร่แล้วบ้าง ตอนนี้ขอตัวไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆก่อนดีกว่าเพราะเรารู้สึก แยกออกมาจากเพื่อนเลย เพื่อนว่าน้ำเค็มไหม
น้ำต้องชิมนะคะ
เค็มสัตว์
ไอ้
ไอโอดี
ระหว่างแม่ว่าน้ำทะเลกับน้ำปลาอะไรเคียวการ
น้ำอ๋อน้ำ อ๋ออาจจะเป็นน้ำนี้ค่ะน้ำทะเลค่ะน้ำนั้นไม่เลย
น้ำทะเล น้ำปลา
เอาน้ำปลา
มันไม่เค็มน้ำมันไม่เค็มมันจะแบบมันจะแบบ
มันไม่เค็ม
มันจะแบบอ่ะ
แต่ว่า
มันจะแบบ
แต่ของล่าสุดคือไม่เค็มไม่เลย
เอ้ย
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 ของล่าสุดคือ
เฉลย
แสดงว่าไม่ล้าง
ไปซื้ออะไรซีอิ๊วดำมาเหรอ
ไม่ล้างแน่
เราไปคุยกับอีกคนหนึ่งดีกว่าว่า
ฉันเคยเจอแบบน้ำขมด้วยอ่ะอีดอก
เขาตอนนี้เขาเป็นสภาพยังไงบ้างให้ดูจากไกลๆ
อะไรเปียกได้แต่ห้ามเบียร์เปียก
อะไรเปียกได้ยกเว้นเบียร์ใช่ไหม
ใช่จ้า รักษาเบียร์ไว้เนาะ
อันนี้คือเมาแล้วเหรอ
ยังไม่เมา
ยังไม่เมา
ตอนแรกก็เกือบเมาเพราะไม่กินข้าวเลย3กระป๋องเมาแล้วงงลงน้ำปุ๊บหายเลยเอ้ย เนี่ยขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะจ้า
โอเคได้จ้า แต่ว่าเราขึ้นกันดีกว่า
เค็มมากเลยค่ะ
เค็มมาก เราจะไปหาอะไรกินข้างบนแล้ว ก็หลังจากที่เราขึ้นมาจากที่เล่นน้ำแล้วใช่ไหมก็ทางพี่ๆบนเรือเขาก็เตรียมอาหารไว้ให้เราซึ่งอาหารเนี้ยมันจะมีพวกบาร์บีคิวกุ้งย่างกุ้งปิ้งไก่ทอดแล้วข้าวผัดนะ แล้วก็ ซาซิมิที่เราตกปลาได้นั่นเอง งั้นเดี๋ยวจุ้ยขอตัวไป enjoy อาหารแป๊บหนึ่งละกัน แชมเปญขวดนี้มีความหมายนะจ๊ะ
ว่ายังไงคะ
เรามาฉลองกันดีกว่า
ที่มาบอกว่า
เรามาฉลองกันดีกว่าค่ะสำหรับจุ้ย เรียนจบป.โทแล้ว ด้วยนะนี่คืออุตส่าห์เก็บไว้เพื่อไม่บอกเพื่อนๆทุกคนให้มาบอกตอนนี้เลย
แอบจริงๆแอบดูแล
กูไม่รู้เลยอ่ะ
แต่กูไม่รู้จริง
เพราะว่าเราเดตันว่าส่งทีสิทธิ์ว่ะ
ไม่คือส่งคือก็ไม่รู้
ส่งแต่ไม่รู้ผ่านหรือเปล่า
แล้วทีมอะไรคะ
ฮะ
ทีมรับปริญญา
คือจริงๆอยากได้ธีมแบบว่าแนวแบบโจรสลัดอะไรอย่างงี้
เฮ้ย
เลือกตีมาเกรงใจอากาศเลยค่ะ
งั้นกูขอเป็นเซเลอร์มูนอยู่บนเรือโจรสลัดละกัน
มึงตอนนี้คือ
กูแสดงเป็นปลาหมึกละกันขยมเรือ
ออซูล่ามันเป็นออซูล่า
คือไม่ใช่คือตอนนี้ที่พูดไม่ใช่เลยนะกูเข้าเวลาในการเปิดปากขวด
อะไรกันไหมสามกัน
มา ฉลองค่ะเจ็บ Toast จ้า toast จ้า toast จ้าอา toast the groom ยินดีกับน้องจุ้ยค่ะ Happy New Year ล่วงหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ
Happy New Year จ้า
Happy New Year Congratulations ค่ะ my friend
Thank you ค่ะ
ช่วงต่อไปขอพับกบเอ้ยพบกับ ถูกแล้วการดื่มเบียร์อย่างสุขีพี่มันกันนะจ๊ะเอ้
ตอนนี้เราก็ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะบอกว่า ร้อนมากๆร้อนจริง ร้อนแบบร้อนไม่ไหวแล้ว <coughs> นี่คือสภาพหลัง ที่ท่าเรือ เป็นไงบ้างสภาพทุกคนที่อยู่บนเรือสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันเลยทีเดียว ก็สำหรับทริปนี้ทริปร่องเรือปีใหม่ของกลุ่มเรานั้นก็จบเพียงลงขอจบเพียงลงเท่านี้
ลงเพียง
ลงเพียง ลืมบอกไปสำหรับค่าใช้จ่ายที่จุ้ยมาณที่นี่ใช่ไหมก็จุ้ยเสียค่าเรือไปก็คือเหมาอยู่ที่ 25,000 บาท แล้วก็บุฟเฟ่หัวละ 300 บาท ส่วนเครื่องดื่มที่พี่เขามีให้ก็เป็นพวกน้ำเปล่า soft drink นะก็จะมีประมาณนี้ ฮะส่วนพวกเครื่องดื่มต่างๆ พวกแอลกอฮอล์เครื่องดื่มมึนเมาอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเตรียมมาเองได้สำหรับคลิปหน้าจุ้ยนะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปดูบรรยากาศอะไรอีกก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันปิดคลิปให้เพื่อนหน่อยสิ
และก็แชร์ฝากติดตามเพจ CHUIMASHARE ด้วย แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน บายจ้า ก็สำหรับเรือถ้าใครสนใจเรือนะ เดี๋ยวให้พี่เขาฝากเพจดีกว่าว่า สมมติถ้าต้องการที่จะมาขึ้นเรือหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อช่องทางที่ไหนได้บ้างครับ
ทาง Facebook ได้เลยค่ะ แฟนเพจนะคะ Pearl Yacht ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจุ้ยจะขึ้น contact ไว้ข้างล่างละกันเนาะ
ค่ะ
ก็สำหรับ
ไว้เจอกันนะ
ใช่สำหรับคลิปนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ พี่เขาดูแลดีด้วย